สวัสดีครับ ผมศิลาชัยกิติยาโรศิรินะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่พุทธอุทยาน ดอยจิกจ้องฆ้องคำนะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับพระอาจารย์เกรียงศักดิ์จันทรังสีนะครับ ก็วันนี้จะ กราบขอความเมตตาพระอาจารย์นะครับ แล้วก็ขออนุญาตใช้เสียงเป็นภาษาเหนือนะครับ ครับผม พระอาจารย์ครับ
ครับ
ผมจะขอ สอบถามเกี่ยวกับประเพณีที่สำคัญของ ที่เนี่ยครับของดอยจิกจ้องเขาเนี่ยครับ
ครับผม ประเพณีที่สำคัญก็คือ ประมาณปี 2525
ครับ
เป็นต้นมา ก็ได้ดำเนินการนำเอาเศษอิฐเนาะที่เขาย้อนไปถึงว่าพระนางเจ้าจามเทวีเพิ่นได้สร้างไว้
ครับ
ได้นำมาก่อเจดีย์ขึ้น
ครับผม
ได้นำมาก่อเจดีย์ขึ้นเป็นเจดีย์ ก็สร้างไว้
ครับ
ที่เขาหันอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
ตั้งแต่หันเป็นต้นมาเขาก็ได้ทำการ สรงน้ำ แล้วก็ นิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพุทธมนต์
ครับ
แล้วก็ก่อนวันงานหนึ่งวันเนี่ยก็จะมี การสวดเบิก
ครับ
แสดงพระธรรมเทศนา ที่ชื่อว่าพุทธาภิเษก
ครับ
เจ้าบ้านก็ มาร่วมด้วยช่วยกันเอา ข้าวน้ำข้าวปลาอาหาร มาเตรียมมาทำถวายพระสงฆ์
ครับ
นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นมาประกอบพิธีกรรม
ครับขออนุญาตครับพระอาจารย์
ครับผม
พระธาตุนี่คือพระธาตุเจ้าจิกจ้องนี่ครับ
พระธาตุเจ้าจิกจ้อง
อ๋อพระธาตุเจ้าจิกจ้องครับเนาะ
ตั้งชื่อนี่ขึ้นตามสถานที่เนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็ได้รับ พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
จากสมเด็จ พระสังฆราช องค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
ได้มาประทานมาบรรจุ ไว้ในองค์พระเจดีย์
ครับ
ครับผม
ครับแล้วสืบเนื่องจากประเพณีที่ กับผมและทีมงานเนี่ยครับ
ครับ
ได้มาถ่ายทำนี่คือเป็นประเพณีสรงน้ำพระธาตุประจำปีครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ในเมื่อเขามีเจดีย์ก่อสร้างขึ้นแล้วก็ตามความเชื่อของเจ้าล้านนาเนาะ
ครับ
ก็จะต้องทำการสรงน้ำเพื่อ ชำระ จิตใจก็คือกายวาจาใจเนี่ยให้สะอาดเนาะก่อนที่หมู่เฮานี่เป็นเจ้าพุทธก็จะมักจะทำการสรงน้ำพระเจดีย์ก็เพื่อว่าที่จะเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
มา สละสลงหรือว่ามาสรงน้ำองค์พระธาตุเจ้าพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ ครับ
ก็ทำเป็นประเพณีประจำปีทุกๆปี
ครับ
ครับผม
แล้ว เป็นห้องว่าวันนะครับกำหนดวันแต่ละปีนะครับ
กำหนดวันแต่ละปีนี่ถ้ายึดตามปฏิทิน
ครับผม
จันทรคติก็
ครับ
หรือว่าฤกษ์ยามของเจ้าล้านนาเนี่ยก็
ครับ
เป็นฤกษ์ที่มั่นคงก็คือยึดถือว่าเดือนเก้าเหนือ
เก้าเหนือครับ
เก้าเหนือออก8ค่ำ
ครับผม
ออก8ค่ำเป็นประจำทุกๆปี
ครับ
แล้วก็ซึ่งจะตรงกับวันที่อะหยังนี่ในแต่ละปีนี่มันเป็นที่บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
บางปีก็อยู่เดือนมิถุนาบางปีก็อยู่เดือนพฤษภา
อ๋อครับผม
แต่ว่าเขายึดถือตามเดือนเก้าเหนือออก8ค่ำเป็นหลัก
ซึ่งครับ
ครับผม
ซึ่งปีนี้นี่ตรงกับวันที่
ปีนี้นี่ตรงกับวันที่ 19พฤษภาคม
ครับผม ครับ
ครับ ก็คือวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันทำพิธี ก็มาถึงแล้วตอนเจ้า
ครับ
ก็มีพิธีบวงสรวง ถวายเครื่องสักการะ
ครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาทั้งหลายที่ปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลังจากนั้นก็พระเจ้าพระสงฆ์ ที่มาร่วมกันนี่ก็จะประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์
ครับ
เจริญพุทธมนต์ถวายพรพระ
ครับ
ศรัทธาก็ร่วมกันถวายภัตตาหารถวายจตุปัจจัย ตามแต่ที่จะ นำมาถวายได้ก็มาถวายเป็น
ครับ
ถวายให้กับพระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็ถวายภัตตาหารเพล หลังจากนั้นเสร็จ ก็ รับประทานอาหารร่วมกันถวายพระเจ้าพระสงฆ์เสร็จศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมกันก็ รับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยก็ลงกลับไปสู่บ้าน
ครับ
เนาะครับผม
พระอาจารย์ครับเรา การสวดพุทธาภิเษกครับหรือว่าเจริญพุทธมนต์เนี่ยครับ
ครับ มีขั้นตอนอย่างไรพ่อง
มันจะมี อาจจะมีที่เปิ้นห้องว่าสวดเบิกกับสวดตันเนี่ยครับเนาะ
ครับ
ครับนี่อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟัง
การ เจริญพุทธมนต์ ที่ว่าสวดมนต์ตันสวดเบิก
ครับ ครับ
แสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า พุทธาภิเษกนี่เป็น วิถีชีวิตเป็น พิธีกรรม
ครับ
โบราณของล้านนาภาคเหนือของเขา
ครับ
ซึ่งได้ ทำมาเนาะก็เป็นการจำลองของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะนั้น ที่ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ
ครับ
ที่ออกตรัสรู้เนาะ
ครับ
ก็จะ เนื้อหาสาระของธรรม พระธรรมเทศนาที่ชื่อว่าพุทธาภิเษกก็จะกล่าวถึง เจ้าชายสิทธัตถะ
ครับ
หลังจากเสด็จออกบวชเนาะตั้งแต่บำเพ็ญ
ครับ
แล้วก็บำเพ็ญทุกขกิริยาหลังจากนั้นก็ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
เนื้อหาสาระธรรมแล้วก็เป็นพุทธมนต์ที่ห้องว่าสวดมนต์ตันเนี่ยก็คือ
ครับ
ทำไมห้องว่าสวดมนต์ตันก็คือสวดทุกบททุกพระสูตร
อ๋อครับผม
ทุกพระสูตรสวดหมดเลย
ครับ
ภาษาเมืองว่าตันเนาะ
ครับ
ภาษาไทยว่าครบหมดนี่เนาะ
อ๋อครับ
ประมาณนี้ครับผม
คือสวดให้หมดนะครับ
สวดให้หมดก็คือภาษาเมืองว่าสวดมนต์ตัน
ครับ
ครับผมสวดเจริญพุทธมนต์ทุกบท
ครับแล้วเวลานี่เราต้องกำหนดครับเวลากี่โมง
เวลานี่ก็ย้อนไปถึง พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ครับ
ก็คือบำเพ็ญเพียรตั้งแต่ตอนตะวันตกดิน
ครับ
และก็จนไปถึงรุ่งแจ้งเนาะ
อ๋อครับ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
อันนี้สวดมนต์ตันนะครับเนาะ
ครับสวดมนต์ตันสวดเบิกพิธีครบหมดเลยจนถึงรุ่งแจ้ง
อ๋อ สวดมนต์ตันกับสวดเบิกนี่คืออันเดียวกันนะ
ครับต่อกันเลยครับผม
ครับผม
ครับ
อ๋อพระอาจารย์และการ เตรียมงานนะครับที่ว่ามีเจ้าบ้านขึ้นมาช่วยนะครับมาเตรียมงานนี่ คือ ข้างบนนี่ครับ
ครับ
จากข้างล่างที่ว่าห้วยแหลดหรือว่าห้วยแห่เฮาเนี่ยครับเนาะ
ครับผม
ขึ้นมานี่ระยะทางเท่าใดนะครับ
ระยะทางการขึ้นมานี่
ครับ
ประมาณ7 กิโล
ประมาณ7 กิโลนะครับ
ครับแล้วก็ใจเวลานี่ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคน
ครับ
ประมาณ3 ถึง 8 ชั่วโมงเยอะที่สุดเนาะ
ครับ
3 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วแต่กำลังของคนที่จะสามารถที่จะเดินขึ้นมาได้
ครับ
ใจเวลาหนักเวลาน้อยนี่ก็อยู่ที่ส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็จากที่กับผมได้ลองขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับ
รู้สึกว่า เส้นทางนี่ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงนะครับเนาะ
ครับแม่นแม่น
เพราะฉะนั้นนี่
ต้องบำเพ็ญ ขันติบารมีแล้วก็วิริยะบารมีตัวเนาะ
ครับชาวบ้านก็ต้องมีศรัทธาแรงกล้าครับเนาะ
ครับ จะต้องมีศรัทธาแรงกล้าตัว
ครับ
บางคนนี่โอ้หาบ ของขึ้นมานี่รถบ่สามารถที่จะถึงได้เนาะ
ครับ
กับข้าวกับป่าข้าวปลาอาหารนี่ก็จะต้องเดินทางเท้าอย่างเดียวก็จะต้องแบกต้องหามขึ้นมา
ครับ
ต้องใจความเพียรพยายามสูงเนาะกว่าจะถึงยอดดอยนี่เนาะ
ครับผม
ครับ
พระอาจารย์ครับแล้วก็ก่อนวันงานก็คือวันที่19เนี่ยครับเนาะ
ครับผม
แล้วจะมี การสวดวันที่18นี่คือตะกี้สวดมนต์ตันกับสวดมนต์
สวดมนต์ตันแสดงพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษก
อ๋อก็คือของวันที่18
ครับสวดเบิก
เย็นวันที่ 18นะครับเนาะ
ครับผมเย็นวันที่18
ครับ ส่วนวันนี้ก็
วันที่19เนี่ยคือถวายบวงสรวงแล้วก็ถวายปัจจัยถวายเพลพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร
ครับ ครับผม
ครับในพิธีแล้วก็พิธีถวายผ้าห่มพระธาตุ
ครับ
แล้วก็สรงน้ำพระธาตุ เจดีย์เนาะ ในวันงานนะ
ครับผมก็จะมีการเวียนประทักษิณครับ
ครับเวียนประทักษิณ3 รอบ
ครับผม
ครับผม
อ๋อแล้วก็ห่มผ้า พระธาตุ
ครับผม ในวันงานเนาะ
ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ
ครับ
อยากจะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ อยากจะฝาก ธรรมะหรือข้อคิด หรือว่าเกี่ยวกับประเพณีเก่าแก่ของเราเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธมารยาทชาวพุทธอย่างต่างๆเนี่ยครับ ครับ
ก็ครับก็ขออยากจะฝากให้กับ สาธุชน พุทธบริษัทคนดีทั้งหลาย แม่นว่าสถานที่ โบราณสถานที่เก่าแก่แห่งนี้ก็ขออยากจะฝากให้ช่วยกัน อนุรักษ์รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมจารีต ประเพณีที่เก่าแก่เอาไว้เนาะซึ่งปู่ย่าตาทวดของเขา ได้ทำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างแบบแผน แบบปฏิบัติที่ดีแล้วก็ขอให้อยากให้ลูกหลาน ไปภาคหน้าเนี่ยอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาให้อยู่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โบราณสถานที่เก่าแก่แห่งเนี้ยเนาะคืออยู่คงทนถาวรไป ตราบเสียงอายุของพระพุทธศาสนา
ครับ
ครับผม
ครับพระอาจารย์ครับ ก็ ผมทราบมาว่าชื่อเดิมของพุทธอุทยานจิกจ้องนะครับ
ครับ
ชื่อเดิมนี่เป็นดอยจิกจ้องแล้วครับ
ดอยจิกจ้อง
ครับอันนี้อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
คำว่าดอยจิกจ้อง ก็คือ เป็น ภูเขา
ครับ
คำว่าดอยก็คือภูเขา
ครับ
ตีสูงตีมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับ ลมเนาะ ภาษาเมืองว่าจ้อง
ครับ
เป็นลักษณะ ภูเขาถ้าเขาอยู่ไกลๆดูเนี่ยจะเหมือนภูเขาที่มีลักษณะเหมือนลมเหมือนจ้องนี่เนาะ
คือส่วนที่สูงสุดของลม
ครับส่วนที่สูงสุดของลม
ครับ
ครับผมก็เลยเรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยจิกจ้องเนาะครับผม
แล้วมาเป็นพุทธอุทยานได้จะได้ครับ
มาเป็นพุทธอุทยานได้จะได้นี่ก็เชื่อมโยง เกี่ยวกับ เขต ป่าไม้เนาะ
ครับ
ซึ่งเขตป่าไม้ ที่ตั้ง ละติจูดของดอยจิกจองแห่งเนี้ยมันเป็นเขตติดต่อกับเขตอุทยาน แต่ว่า สถานที่ของเขา สร้างก่อนที่อุทยาน จะเกิดขึ้น อุทยานก็เลยอนุญาตให้ทำเป็นเขตพุทธอุทยานก็คือเป็นโบราณสถาน
ครับ
ที่เก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสมบัติของพุทธศาสนาได้ครับผม
เริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มสร้าง การสร้างประวัติการสร้างของพุทธอุทยานดอยจิกจองเนี่ยเขาสันนิษฐานดูจากเศษอิฐ อิฐดินกีเนาะ
ครับ
เดิมนี่ สันนิษฐานว่าสร้างมาสมัยพระนางจามเทวีเพราะว่าณสถานที่ที่บนดอยจิกจ้องเนี่ยเป็นเขตติดต่อกับ ลำปูนอีกฝั่งหนึ่งเป็นลำปูนแล้วก็เป็นเชียงใหม่
อ๋อครับผม
เขามาอยู่ข้างบนนี่จะหันได้ถึง3จังหวัดก็คือ ลำปางลำปูนเชียงใหม่เหตุที่ว่าสันนิษฐานว่าเป็น สร้างในสมัยพระจามเทวีเนี่ยคือว่าในสมัยนั้นพระนางเจ้าเนี่ยได้เป็นวีรกษัตรีเนาะ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่กอบกู้บ้านเมืองทำศึกกับพม่า อาจจะมาสร้างสถานที่บนดอยเนี่ยอาจจะมาเป็นอยู่ที่สูงก็คือดูทำเล
ครับ
ในการทำศึกเนาะ
ครับ
อยู่ทำเลในการทำศึกแล้วก็ทำอันอย่างสร้างอันอย่างไว้เป็นอนุสรณ์
ครับ
ไว้ให้คนสาธุชนรุ่นหลังได้ศึกษา
ครับ
ครับผมขอเจริญพร
ครับพระอาจารย์ กราบขออนุญาตย้อนไปนิดนึงครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่า เป็นพุทธอุทยานเนี่ยครับ
ครับ
โดยมีชื่อพระอาจารย์เป็นผู้ดูแลนะครับเนาะ
ครับผมใช่ละ
ครับอ๋ออันนี้เริ่มเป็นพุทธอุทยานนี่ตั้งแต่บัดใดนะครับ
ครับผม เริ่มเป็นพุทธอุทยานนี่ ประมาณปี2558เป็นต้นมา
อ๋อปี 58เป็นต้นมานะครับ
ครับผม ครับผมปี58เป็นต้นมา
สำหรับวันนี้นะครับ ก็เราได้ทราบตำนานประวัติ ความเป็นมาการสร้างแล้วก็รวมถึงประเพณีนะครับ ความสำคัญต่างๆเนาะ กำหนดการแล้วก็ วันที่เรา มาร่วมพิธีนะครับ ครับและที่นี่พุทธอุทยานดอยจิกจ้องฆ้องคำณตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ที่ชอบบรรยากาศ ชื่นชอบธรรมชาตินะครับแล้วก็มีโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีวิวครับ360องศาสามารถมองเห็นได้3จังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดลำปางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ นะครับก็เชิญชวนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ